ปลาซิวน้อยโรย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆนึ่งหากะสุก ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ามื้อนี้ล้างแล้วล่ะ ล้างมือแล้ว คำใหญ่ๆเลย อืม ดีค่ะทุกคนพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กับช่อง Pol Silver Channel วันนี้จะพาทุกคนมากินตำบักหุ่ง ชิมก่อน ตำพึ่งแล้วฮ้อน ตำบักหุ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า มื้อนี้ยายมาผู้เดียวกินผู้เดียว ตาบ่ได้มา พักกันนี่ล่ะมาย่อมมาเยี่ยม ต้นหอมผักอีตู่ ผัก กาด มาเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆนำกันกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า กินกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ ข้าวคั่ว ฮ้อนฮ้อนหลาย ลองชิมเบิ่งกันเด้อ แซ่บบ่นอ ตำเองแซ่บเอง อืม
กินถ่ากินถ่า
อืม
กินถ่า ไม่ใช่มึงหรอก
กินกับผักบัว อืมแซ่บ ตำเองกินเอง กินมุมเก่ามุมเดิม ปลาซิวน้อยโรย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆนึ่งหากะสุก ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ามื้อนี้ล้างแล้วล่ะ ล้างมือแล้ว คำใหญ่ๆเลย อืม ตำบักหุ่งกับปลาน้อยเข้ากันขนาด อืม โอ้เผ็ดดู โดนๆมาพ้อกัน ทุกคนแซ่บคือเก่า อืม เป็นไดเนาะ เอฟ ซี ช่อง Pol silver Channel ลืมกันไปเนาะ สบายดีกันบ่เนาะ เอฟ ซี ช่อง Pol silver อืม เอฟ ซี ช่อง Pol silver สบายดีกันบ่เนาะ คำใหญ่ๆโลด อืม ตำกินผู้เดียวบ่ได้ตำหลาย
ฮัลโหล
ป้าเห็นอย่างซีกับเพชรอยู่เด้อ อืม ตำบักหุ่งกับเผ็ดข้าวเหนียวกับฮ้อน ฮ้อนเลย เปิดพัดลมเอามาบังอยู่ ตำบักหุ่งกับไผ่อีตู่ ไผ่ตู่กับเผ็ด ต้นหอมกับเผ็ด
โอ้เผ็ดดิ
ตำบักหุ่งกับเผ็ดบาดเนี่ยโอ้ยมีแต่แนวเผ็ดเผ็ดข้าวกับฮ้อน โอ้ยเผ็ดแฮง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้าทุกคน กินตำบักหุ่งนี่ละเนี่ย แซ่บอยู่ เผ็ด อืม เอาไปก่อนบัดเนี่ย อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง Pol Silver Channel เนี่ยเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเนี่ยจ้า สำหรับคลิปนี้ยายไปก่อนเด้อดีค่ะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า